แต่มันก็เกิดอุบัติเหตุทางประวัติศาสตร์ในการเมืองขึ้นมาก่อน 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2536
สู้ไป อย่าได้ถอย มวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่ รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมเราเดินเคียงบ่าเคียงไหลก้าวเข้าไปด้วยใจมุ่งมั่นเขาจะฟาดเขาจะฟันพวกเราไม่พันพวกเราสู้ตาย สู้ไป อย่าได้หนี เพื่อเสรีภาพอันยิ่งใหญ่ รวมพลัง ของเราเหล่าชาวไทย สู้ขาดใจ พวกเราเสรีชน
ตุลาคม
มันผ่านไปแล้ว
ไม่ มันกลับมาอีก
ได้ยินไหมเสียงของพวกเรา
เห็นไหมขบวนแถวของพวกเราอยู่เต็มถนนราชดำเนิน
ขบวนมืดฟ้ามัวดินตั้งแต่ธรรมศาสตร์จรดสะพานผ่านฟ้า
ขบวนเราผู้หญิงนำหน้าถือพระบรมฉายาลักษณ์
เสียงปืนเฮลิคอปเตอร์รถถัง
อย่ายิงเราเราบริสุทธิ์
เราแค่ต้องการประชาธิปไตย
พวกเราล้อมเรื่อง แดงฉานอีกคนอีกคนอีกคน
พวกเรารวมแล้ว เหตุการณ์ร้ายแรงกว่าที่ผู้ชุมนุมคาดการไว้ จนกระทั่ง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเรียกว่า วันมหาวิปโยค
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พร้อมด้วยพระเจ้าลูกเธอทั้งสองพระองค์ เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บ ณ โรงพยาบาลหลายแห่ง
ช่างเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น
ทรงพระ จักร
บินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกพิราบขาว เพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี ถ้าหากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นสู่ท้องนา ถ้าฉันเกิดเป็นเมฆทราย จะถมกายเป็นทางเพื่อมวลชน ชีวา ยอมพลีให้ มวลชน ที่ทุกทน ขอที่ตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง
เมื่อได้รับรัฐธรรมนูญแล้ว ได้ประชาธิปไตยแล้ว ในช่วงปี 2516 ถึง 2519 ขบวนการนิสิตนักศึกษาก็ยังเคลื่อนไหว
กลายเป็นที่พึ่งของคนที่เสียเปรียบในสังคม และเข้าไปมีบทบาทในการพัฒนาประชาธิปไตย
โดยมีจุดมุ่งหมายให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครอง ถือได้ว่าเป็นยุคแห่งประชาธิปไตยเบ่งบาน
คนเหล่านี้มีจำนวนไม่น้อย ที่ยังคงไม่ลืมเลือนฝันร้ายในวันนั้น ได้แต่ก้มหน้าก้มตาทำงาน เป็นส่วนหนึ่งของสังคม แต่นับวัน ยิ่งเป็นสังคมที่เลวร้ายลงเรื่อยๆ ไม่ว่าจะปัญหาความยากจน ระบบราชการที่อ่อนแอ คอร์รัปชัน ความขัดแย้งในการใช้ทรัพยากร ความเสื่อมโทรมของสภาพแวดล้อม ระบบราชการที่อ่อนแอ ไปจนถึง การปฏิวัติรัฐประหารหลายครั้งหลายครา และนำไปสู่เหตุการณ์พฤษภาทมิฬพุทธศักราช 2535
อาจารย์ครับ มันกลับมาอีกแล้วครับ
ใช่ มันกลับมาอีก
23 กุมภาพันธ์ 2534 คณะนายทหารภายใต้การนำของพลเอกสุนทรคงสมพงษ์และพลเอกสุจินดาคาประยูรในนามของคณะความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ หรือรสช.เข้ายึดอำนาจการปกครองรัฐบาลพลเอกชาติชายชุณหะวัณ
โดยให้คำมั่นสัญญาว่าจะคืนประชาธิปไตยให้โดยเร็ว
แต่ เหตุการณ์กลับพลิกผัน
7 เมษายน 2535 ประธานคณะรสช.นำชื่อพลเอกสุจินดาคาประยูรขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
เสียสละเพื่อชาติ
ประชาชนหลายส่วนไม่พอใจในการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีพลเอกสุจินดา ซึ่งขัดกับหลักประชาธิปไตย และนำไปสู่การคัดค้านต่างๆของประชาชน และหลังจากการชุมนุมยืดเยื้อตั้งแต่เดือนเมษายนไปจนถึงเดือนพฤษภาคม รัฐบาล ก็เริ่มระดมทหารเข้ามาในกรุงเทพมหานคร ทำให้มีการเผชิญหน้ากันระหว่างผู้ชุมนุมและตำรวจกับทหาร ในบริเวณถนนราชดำเนินกลาง และทำให้สถานการณ์ตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่ง
ในคืนวันที่ 17 พฤษภาคม 2535
ขณะที่ฝูงชนเคลื่อนขบวนไปยังบริเวณสะพานผ่านฟ้าถูกตำรวจและทหารสกัดกั้นไว้
เช้ามืดของวันที่ 18 พฤษภาคม รัฐบาลได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน โดยให้ทหารทำหน้าที่รักษาความสงบ
แต่ได้นำการไปสู่การปะทะกันอย่างรุนแรงกับประชาชน
อาจารย์ครับ มันผ่านไปแล้วนะครับ
ไม่ มันกลับมาอีก
มันผ่านไปแล้วครับ
ไม่ มันกลับมาอีก และพระพิรุณ ก็โปรยมาในวันพุธที่ 20 พฤษภาคม 2535
เพราะว่าเป็นประเทศของเราไม่ใช่ประเทศของหนึ่งคนสองคนเป็นประเทศของทุกคนเข้าหากันไม่เผชิญหน้ากันแก้ไขปัญหาเพราะปัญหามีอยู่ที่เวลาเกิดจะใช้คำว่าบ้าเลือดเวลาคนมีการปฏิบัติรุนแรงมันลืมตัวลงท้ายเขาไม่รู้ว่าตีกันเพราะอะไรแล้วก็จะแก้ปัญหาอะไร เพียงแต่ว่าจะต้องเอาชนะแล้วก็ใครจะชนะไม่มีทางอันตรายทั้งนั้น มีแต่แพ้คือต่างคนต่างแพ้ผู้ที่เผชิญหน้าก็แพ้แล้วที่แพ้ที่สุดก็คือประเทศชาติ ประชาชนจะเป็นประชาชนทั้งประเทศไม่ใช่ประชาชนเฉพาะในกรุงเทพมหานคร ถ้าสมมุติว่าเฉพาะในกรุงเทพมหานครเสียหายไป ประเทศก็เสียหายไปทั้งหมด แล้วก็จะมีประโยชน์อะไรที่จะทะนงตัวว่าชนะเวลาอยู่บนกองซากปรักหักพัง พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม
พระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านประทานมาให้ เกินกว่าดวงใจทั้งชาติจะบรรยายได้ ผู้นำทั้งสองฝ่าย ต่างละทิฏฐิมานะ ยอมปฏิบัติตามพระราชดำรัสของพระองค์ การปราบปรามที่ทำให้ชาวโลกสลดหดหู่ใจก็ยุติลงทันใด ด้วยพระราชดำรัสเพียงไม่กี่ประโยคนั้น
ไม่มีใครอีกแล้วนะครับ ที่จะสามารถหยุดสงครามกลางเมืองแบบนี้ได้ ผมไม่แปลกใจเลยที่ประชาชนคนไทยทุกคน เทิดทูนในพระปรีชาสามารถ และในพระอัจฉริยภาพของพระองค์ แม้กระทั่งตัวผมเองผมยังรู้สึกได้ถึงพระบารมีของพระองค์เลยนะครับ ก็จากประวัติศาสตร์ที่อาจารย์ได้เล่าให้ผมฟังนี่แหละ
ประวัติศาสตร์ สอนเราให้รู้ว่าเราไม่เคยเรียนรู้อะไรจากประวัติศาสตร์เลย ในช่วงพุทธศักราช 2548 ผู้บริสุทธิ์ต้องสังเวยชีวิตไปเป็นจำนวนมากอีกหลายครั้งหลายครา เพื่อแลกกับสิ่งที่เรียกว่า ประชาธิปไตย
นายกรัฐมนตรีคณะที่ 54 พันตำรวจโททักษิณชินวัตร พรรคไทยรักไทย
กู้ชาติกู้ชาติด้วยชีวิต คิดอย่างสร้างสรรค์ก้าวทันเทคโนโลยีเจ้า
นายกรัฐมนตรีคณะที่ 55 พันตำรวจโททักษิณชินวัตร พรรคไทยรักไทย
ไม่มอบตัวตามหมายจับออกไปใช้ชีวิตอยู่นอกราชอาณาจักร
นายกรัฐมนตรีคณะที่ 57 นายสมัครสุนทรเวช พรรคพลังประชาชน
ชิมไปบ่นไป แล้วขยม6 โมงเช้า
นายกรัฐมนตรีคณะที่ 58 นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ พรรคพลังประชาชน
การชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย พุทธศักราช 2551
ตำรวจยิงแก๊สน้ำตาสกัดกั้น รวมผู้บาดเจ็บ 381 ราย เสียชีวิต 2 ราย ยึดทำเนียบรัฐบาลและท่าอากาศยานดอนเมืองและสุวรรณภูมิ
มูลค่าความเสียหายด้านการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของชาติ 25,000 ล้านบาท
นายกรัฐมนตรีคณะที่ 59 นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พรรคประชาธิปัตย์
การชุมนุมของนปชพุทธศักราช 2553
ไล่ล่าคณะรัฐมนตรี
เทเลือดคนละ10 ซีซีมาเป็นสัญลักษณ์ในการเสียสละเพื่อชาติ